สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นิมบัส จะทำไข่เด้งดึงนะครับ จาก2 สัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับนี่ครับ จะทดสอบว่าจริงหรือเปล่าครับ
เอาไปเทน้ำทิ้งนู้นก่อนมาแม่เปิดให้
ขอไปเทน้ำทิ้งก่อนนะ
เอาไม้ขวดหนึ่ง
สักครู่นะ
อ่ะรีบไปล้างอ่ะสีแดงก่อน
นี่คือสีแดงก่อนนะครับนี่ครับ ต้องไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวนะเอาไม่ออกเลยแฮะ ไข่ไม่ออกเลยนะเนี่ยแล้วแบบมันเด้งมาก มันไม่ยอมออกเลยอะ
ดูซิสงสัยไข่มันจะบวมใหญ่ขึ้น
ใช่เลย แล้วใหญ่ขึ้นจนติดเลยอะ
อ่ะสีฟ้าล่ะเป็นไงบ้าง โอ
โอ้
้
ออกได้อยู่
เด้งดึงๆเลย
เด้งดึงมาก
อ่ะเพื่อนๆลองดูซิ
ลองดูซิว่ามันแก่ง่ายมาก
เอายกไข่ออก
ก็ไข่ออกไหม
หยิบไข่ออกมาสิลูก เดี๋ยวเราจะทดสอบบนจานว่ามันเด้งไหม
มันเด้งไหม
อ่ะ นี่จานอ่ะลองเอาไข่นี้ เด้งไหม
โอ้ยน่ากลัว
หยิบให้เพื่อนๆดูดิบนจานมันเด้งๆไหม
ลองดูสิ ไม่กล้าหยิบ
2 สัปดาห์
ไม่กล้าหยิบเลย
นี่ไง
มันดูแบบเด้งดิ่งเกิน
มันลื่นๆใช่ไหม
ใช่มันลื่นมาก
มันลื่นเนี่ยเปลือกมันหลุดได้เห็นไหมเนี่ยเปลือก
จนแบบ เหมือนแบบมันนุ่มมาก จนแบบไม่กล้าจับเรียบเหมือนแบบมีอะไรสับประหลาดอยู่ในนี้เลยอะ
เนี่ยล้างเหมือนล้างไข่เลยนะ
ใช่
ไข่ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยเห็นไหมเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยอ่ะมาดูเด้งไหม
ดูสิ
ดึงโอ้
เด้งดิ่งเลย
เพื่อนเพื่อนต้องแช่ไว้เห็นไหมเป็นนานๆดึง
โอ้โห
เห็นไหมครับ
ดึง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 เด้งดึงเลย
ดึง
เป็นอะไรที่เด้งดึงนะ ลองจับสิ ลองจับสิว่ามันยังไง
สีแดงนี่มันแบบว่าเอาไม่ออกแล้วเพราะว่า มันอ้วนขึ้นมาก
ใช่มันอ้วนเหมือนขวดมันเล็กเกินไปอ่ะมันต้องใหญ่กว่านี้ มันแบบมันบวมมากเกิน
สงสัยเราต้องไปเจาะออก โอเคจบสรุปว่าต้องแช่ไว้นานๆแล้วไข่มันจะเด้งแบบนี้นะคะ
ได้ครับ
โอเค
สรุปแล้ว คุณทำหรือยังครับเพื่อนเพื่อนครับ ใครที่ทำแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วยคอมเมนต์บอกนิมบัสหน่อยใครทำแล้วเด้งแบบนี้บ้างเห็นไหมไข่นิมบัสเด้งนะโอเค
โอ้ยเจอกันใหม่